ชมรมนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่น 5/2515 ร่วมกับชมรมนักจัดรายการวิทยุจังหวัดน่าน จัดคอนเสิร์ตการกุศล ร่วมร้อยดวงใจร่วมกุศลสร้างบ้านหลังใหม่ให้อาจารย์ใหญ่ผู้มีพระคุณ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เวลา 11 นาฬิกา ณ ติณณ์การ์เด้น อำเภอเมืองจังหวัดน่าน นายนิวัฒน์ งามธุระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานแถลงข่าวจัดคอนเสิร์ตการกุศล พร้อมประธานชมรมนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่น 5/2515 พื้นที่กองทัพภาค 3 และภาคเหนือตอนบน ประธานชมรมนักจัดรายการวิทยุจังหวัดน่าน ผู้ประสานงานโครงการร่วมร้อยดวงใจร่วมกุศล สร้างบ้านหลังใหม่ให้อาจารย์ใหญ่ผู้มีพระคุณ คณะสื่อมวลชนพร้อมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าร่วมแถลงข่าวกันพร้อมเพรียง
ครับเรียนท่านประธานชมรมนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ 5/2515 พื้นที่กองทัพภาคที่ 3 นะครับ และภาคเหนือตอนบนครับชมรมนักจัดรายการวิทยุจังหวัดน่านนะครับแล้วก็คณะสื่อมวลชน นักจัดรายการวิทยุทุกท่านและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนิวัฒน์ งามธุระนะครับรองผู้ว่าการจังหวัดน่าน ก็ขอขอบคุณทาง ชมรมนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ 5/2515 นะครับและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้จัดกิจกรรม คอนเสิร์ตการกุศลนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับณโรงแรมน้ำทองน่านอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะครับซึ่ง กำหนดจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตการกุศล โครงการร่วมร้อยดวงใจร่วมกุศลสร้างบ้านหลังใหม่ให้อาจารย์ใหญ่ผู้มีพระคุณนะครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้นะครับ 1 เพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก จัดสร้างบ้านหลังใหม่แด่อาจารย์ใหญ่ผู้มีพระคุณ เช่นเตียง และอาจารย์ใหญ่ พร้อมระบบระบายกำจัดกลิ่น ถังไฮโดรเจนสำหรับแช่กระดูกอาจารย์ใหญ่ ระบบทรายสำหรับฝังกระดูกอาจารย์ใหญ่ ถาดตากกระดูกอาจารย์ใหญ่ระบบบริหารจัดการร่างอาจารย์ใหญ่ ระบบบำบัดอากาศและสิ่งแวดล้อม 2 เพื่อ ช่วยเหลือนักรบที่เคยช่วยเหลือประเทศชาติที่อยู่ห่างไกลและด้อยโอกาส รวมถึงผู้พิการ ทุพพลภาพ ตลอดจนช่วยงานสาธารณกุศลต่างๆ 3 เพื่อหาเงินทำกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆให้กับประชาชนชาวจังหวัดน่าน ทั้งผู้ประสบอัคคีภัย วาตภัยอุทกภัยและช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคมนะครับ
เมื่อเรา จัดกิจกรรมนั้น ควรจะมีสิ่งตอบแทนให้ ให้ชุมชนหรือพื้นที่หรือชาวจังหวัดน่านได้ ก็เลยจัดคอนเสิร์ตในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ขึ้นนะครับ โดยการถ้าเราขอบริจาคอย่างเดียว โดยที่ไม่มีสิ่งตอบแทนให้ชาวจังหวัดน่าน ก็เกรงใจนะครับ ก็เกรงใจก็เลย จัดคอนเสิร์ตเพื่อตอบแทนน้ำใจของชาวจังหวัดน่านด้วย
ครับผมนะครับกราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านนิวัฒน์งามธุระที่เคารพอย่างสูงนะครับท่าน พันเอกประทวนดิษฐ์เจริญนะครับประธานชมรมนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ 5/2515 พื้นที่กองทัพภาคที่ 3 และภาคเหนือตอนบนจังหวัดเชียงใหม่ นะครับและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก็สืบเนื่องมาจากหมอโยอีกนั่นแหละ <laughs> นะครับคุณศศิพัฒน์สอนนะครับหลังจากที่ผมได้เป็นประธานชมรมนักจัดรายการวิทยุจังหวัดน่านซึ่งได้รับเลือกตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาวันนี้ก็ได้เดือนกับ 15 วัน นะครับ ได้รบกวนหลายท่านทำผ้าป่าเสร็จไปแล้วเนี่ยครับปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนร่วมทำบุญมา 112,000 กับ 42 บาทนะครับท่านครับ ก็เลยว่าเอ๊ะจังหวัดน่านของเราเนี่ยมีคนจนเยอะเหลือเกินนะครับ นะฮะ ผมก็เลยได้คุยกับทางดร.อิทธิกร ศรีจันบางนะครับท่านเป็นประธานบริหารบริษัทวงพาณิชย์สุวรรณภูมิจำกัดนะครับ ท่านจะเป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับในการที่จะ ช่วยเอาเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับคือผมไม่อยากใช้คำว่าถุงยังชีพนะครับเพราะมันเกลอนะครับก็เลยขอใช้เป็น ดีเจปันสุขเอาของใช้ต่างๆใส่ให้ครับท่านแบบนี้ นะครับท่านพระครูพิทักษ์นะครับ แล้วของข้างในนี้ก็มีมูลค่าอยู่พอสมควร นะครับ จริงๆแล้วผมอยากจะได้พวกข้าวสารอาหารแห้งนะครับของใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพของพี่น้องประชาชนที่เขาเดือดร้อนจริงๆนะครับโดยให้ดีเจทั้ง 80 ท่าน 31 สถานี นะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับและผมจะทำอย่างนี้ให้กับดีเจทุกท่านนะครับไป จัดการเองไปดูแลในคนพื้นที่ของท่านเองไปดูแฟนคลับของตัวเองนะครับว่าเขาเดือดร้อนยังไงนะครับแล้วก็ให้ดีเจเนี่ยเอาไปมอบให้เขาถึงที่
ราชการจังหวัดน่านนะคะ ขอเรียนเชิญด้านหลังดีกว่าเนาะ เรียนเชิญด้านหลัง
ท่านมีโอกาสเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะสะพายถุงแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะเป็น เขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่
เชิญชวนทุกท่านร่วมกิจกรรมคอนเสิร์ตการกุศลในวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ห้องประชุมโรงแรมน้ำทองน่าน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของทุกฝ่าย จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์